ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว่าถือว่าวาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้วแถวเนี้ยแม่งเถือ่อนบอกตรงๆนะถ้าไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้ไม่ไหวไหมไม,ไม่ไหวอ่ะไหวก็ดีแล้ว รู้ใช่ไหมว่าไ,ไหวของกูหไ,ไหวความว่าไงน้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมาไม่ได้แดกคุ็อกไม่ขนามือพี่เลยที่หลังเขาเก่งวันนี้หน่อยนะ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ